สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับพีเซนนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันใน map Grow a Garden เหมือนเดิม ซึ่งผมบอกเลย มันอัปเดตมาใหม่ให้ไอเนี่ย ไอตรงเนี้ยมันสามารถ เอ่อเก็บได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราเอาผลใส่ไปหนึ่งผลมันใช้เวลาแค่สามสิบวินาทีนะทุกคนมันก็เลยง่ายขึ้นต่อการที่เราจะมานั่งฟาร์มน้ำน้ำผึ้งนะผมก็เลยมีน้ำผึ้งเยอะขึ้นนั่นแหละก็นั่นแหละยืนฟาร์มอยู่ตรงนั้นตั้งนานอ่ะ ยืนใส่ผลไม้ นะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเรืองแสงแถวนี้นะจริง แต่ไม่รู้แล้วอะไร ซึ่งเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเก็บผลทั้งสวนผมกันแล้วมาดูกันว่า ผมจะได้เงินทักสักเท่าไหร่นะ จะคุ้มกับสปริงเกอร์ที่ผมใช้ไปเยอะแยะตะเป๊ะไก่กับไอ้นี่หรือเปล่า สปริงเกอร์ที่ผมใช้ไป ถ้าตีว่าก็ประมาณสามแสนนะ สามแสน นะดูซิมันจะคุ้มไหมคุ้มก็คือสักสามสิบล้านนะมันจะคุ้ม สำหรับผมนะ คือสามสิบล้านมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน ผมก็เลยจะเก็บของพวกเนี้ยเก็บพวกนี้ไปขายหมดแล้วก็ ต้นนี้ด้วยที่ผมได้มาเมื่อวานซืนหรือว่านั่นแหละ เมื่อวานซืนในคลิป short นะอำนาจแห่งเสื้อคนดวงดีใครยังไม่ได้ไปดูไปดูกันได้นะครับ โอเคแล้วก็ ผมเก็บของในดงนี้ให้หมดก่อน แล้วก็ลองเอาไปขายทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ไปเก็บให้หมดหลังจากนั้นผมก็จะโอ๊ะโอ๊ะกระตุก เก็บ มะม่วงด้วยเช่นเดียวกัน เก็บไปให้เยอะที่สุดทุกคนเก็บให้เยอะที่สุด เราจะได้รวยและผมก็มีมดด้วยนะ จะได้เผื่อบางทีมันนี่แหละ มีโอกาส สิบจุดสิบเปอร์เซ็นต์ จะคูณสองของ จะไม่ใช่คูณสองสิจะ double ผลไม้ที่เราเก็บมานะ ซึ่งถ้าเราดันได้ผลไม้ที่แบบแพงๆอ่ะแล้วได้ double ตอนนั้นพอดีอ่ะ ไอ สถานะทั้งหมดที่มันติดอยู่อ่ะมันก็จะติดมาตามด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยผมขอดูกัน โอเคมา มาดูกันว่าผมได้เท่าไหร่อันนี้ยังเก็บไม่หมด นะ ยี่สิบสองล้านนะทุกคน กระตุกหนักเกิน ยี่สิบสองล้านนะ สถานะอะไรวะสีฟ้า สีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าสถานะอะไร น้ำแข็งเหรอ ไม่แน่ใจ กระตุก มาก เฮ้ยกระตุก กระตุกเกินไป มันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันกระตุกขนาดนี้ หันหลังกลับ อ่ะก็ เอาง่ายๆเลย ผม เก็บ เยอะแล้วนะ ในสวนอะคือเด่นๆนะจุดเด่นๆก็จะประมาณนั้นแหละ ก็ได้ประมาณยี่สิบสองล้านนะ เดี๋ยวเรามาเก็บต่อกันมาดูกันแต่ผมจะได้อีกแปดล้านหรือเปล่า ในดงเนี้ย ไม่รู้ถึงแปดล้านไหม ดงตรงนี้มันก็คือต้นที่แพงนั่นแหละ แต่ไม่ได้แพงโอเวอร์นะ ก็เลยไม่แน่ใจ นะ ผมเก็บมะม่วงให้หมดก่อน มันจะมีอันไหนไหมที่ติดสถานะผึ้งอะ น้ำผึ้งอะนะ เพราะสถานะนั้นอะ ถ้ามันติดผมจะเอาไปทำน้ำผึ้งทันที อ่ะโอเค ขอดูหน่อยครับ มีอันไหนติดสถานะน้ำผึ้งไหมครับ มี ไหม มีอยู่ แต่กิโลโคตรน้อย ดังนั้นขายหมดเลย ไปครับทุกคน ขายเลย เรียบร้อย แปดแสน ไม่ได้จริงๆว่ะ อ่า เนื่องจากอีเวนต์ตรงกลางใกล้มาแล้วทุกคน ใกล้จะมาแล้ว เนี่ย อีเวนต์ผึ้งใกล้มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะให้มะม่วงมันโตก่อน มันจะได้มาทันอีเวนต์พอดีนะ อีกหกนาทีทุกคน เดี๋ยวระหว่างรอเราเปิด Flower Seed รอเลยดีไหม เอาเป็นว่าเอาอย่างนั้นแหละ เปิด Flower Seed Pack สามอันเลย Flower Seed Pack สามอันทุกคน เปิดพร้อมกัน ดีไหม เอ้ย ผมว่านะ เดี๋ยวผมรออีเวนต์มาอีกรอบนึงแล้วผมซื้อแล้วก็มาเปิดอีกทีนึงดีกว่า งั้นผมขอหา seed ที่คิดว่าจะเอาไปปลูกก่อนว่านี่คือ seed อะไรวะ seed กล้วยใช่ไหม น่าจะใช่ Orange Tulip Seed มีเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ แบบห้าสิบ แบบเลขลงตัวด้วย ห้าสิบ เป๊ะเลย ปลูกมั่วๆไป ปลูกมั่วๆไปทุกคน ปลูกมั่วๆไปเดี๋ยวก็ทิ้งนะ ไม่ใช่ทิ้งสิ ขายหมด ยังไง Orange Tulip อะ ถ้าเกิดว่าเป็น แบบถ้าถูกๆอะนะ ถ้าไม่ได้คิดเป็นราคาแพงๆนะทุกคน มัน มันดีนะ เพราะว่า ดูจากต้นทุนของ Orange Tulip แล้วอะ เอ่อ ราคากำไรของมันอะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ มันได้กำไรสูงเลยแหละ อ่ะ เก็บอันนี้เพิ่ม เก็บไป เก็บไป เก็บเห็ดต่อ เห็ดเรืองแสงนะ อ่ะ แล้วเอาไปขายหมด ไปครับ โอ้ แสนหนึ่ง เห็นไหมบอกแล้ว โคตรราคาน้อย ถูกเกินไปด้วยซ้ำ Candy Sunflower อันนี้ไม่ ไม่ใช้เด็ดขาด เอิ่ม มันจะมีนี่ แบมบูนอยู่ อีกสี่นาทีนะ ผมปลูกแบมบูนไว้เลยแล้วกัน มันจะได้ไปติดที่แบมบูนบ้างเพราะ เพราะว่าแบมบูนมันน้ำหนักเยอะหรือเปล่า ใช่ถ้าจำไม่ผิดมันน้ำหนักเยอะนะ เยอะกว่าสิบ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ลืม basic บุก เอ้ย ปัก basic เข้าไป แล้วก็ เฮ้ย อะไร godly sprinkler ขาย ถ้าอย่างนั้นมันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะเอาอุปกรณ์นี้ออกมาแล้วก็ warp เลย โอเค สวัสดีครับ ผมมารับ godly sprinkler สวัสดีครับ โอเค มี godly sprinkler ขาย แล้วก็ basic ถึงสามอันเลยด้วยกัน basic โคตรเยอะเลย โอเคไป กลับมาแล้วเด้อ ปลูกเพิ่มก่อน แบมบาบูน แบมบาบูนด้วยนะประเด็นไม่ใช่แบมบูน แต่เป็นแบมบาบูน <laughs> แบมบาบูน โอเคทุกคนปลูกรัวๆไปเลย ปลูกแบบรัวๆ นี่ปลูกรัวๆเลย ปลูกเยอะๆไปเลย ฮะ ใช้สปริงเกอร์ไป โอเค กำลังจะพูดเลยว่าใช้สปริงเกอร์ไปไม่ใหญ่สักอัน ใหญ่แล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นถือว่าได้ผลดีครับ basic ไปอีกอันหนึ่งไป แล้วก็แบบบูน ใส่ไป ใส่ไป นี่มาแล้วอันใหญ่ แค่อันใหญ่อันเดียวก็คุ้มแล้วทุกคน แต่มาหลายๆอันหน่อยก็ได้ เอ้ยก็ดีสิไม่ใช่ก็ได้ มาหลายๆอันหน่อยอันใหญ่อะ เอาเฮ้ยปลูก อ๋อ ปลูกตันแล้วทำไม อ่า โอเคทุกคนอ่าใหญ่อีกอันหนึ่งแล้ว โอเคดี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  เดี๋ยวเรามาลองซื้อของกันดีกว่าอีกสองนาทีทุกคน แต่ถ้ารอแบบนี้คนดูอาจจะเบื่อกันได้นะเพราะฉะนั้น <coughs> มาดูแบบบูซีกันโอ้ยบ้านลับครับ บ้านในโลบ้านในดงไม้ไผ่เดี๋ยวออกไม่ได้ขอปีนออกไปก่อนโอเค อ่าซึ่งผมก็ได้เจอ <coughs> ต้นโกโก้ขายหลายรอบ ก็เลยซื้อมา เมล็ดอะนะ อ่ะเรามาเก็บต้นโกโก้ขายกัน อันนี้ผมเก็บแค่โกโก้อย่างเดียวนะ มาดูกันผมจะขายได้เท่าไหร่ ทำไมกระตุกจังเลยอ่ะ สามแสน โอ้โหโกโก้ราคาถูกจัง โกโก้ราคาถูกมากเลย ขอไปตรวจดูก่อน ดิ อ๋อสถานะที่มันเป็นสีฟ้าไฮไลท์อ่ะ ก็คือสถานะชิล ปึ๊บ เฮ้ยกระตุกเกิน โอเคหายสักที ไม่กล้ากลับเลย ดู quest หน่อย เก็บสตรอเบอรี่ห้าอันและ pumpkin seed ถึงเวลาไปซื้อสตรอเบอรี่เฮ้ยห้าสิบอันไม่ใช่ห้าอันสตรอเบอรี่หกต้น แบบสตรอเบอรี่หกต้น ไหนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ seed สตรอเบอรี่ seed รีบวางรีบเก็บรีบขาย เร็ว เอ๊ะทำไมโตช้าจัง โอ้ยแปลกแปลกๆเลย รดน้ำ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  โอ้โตไวมากรดน้ำ โอ้ยมันรีแล้ว ถึงเวลาบีออกโรง เดี๋ยวเรามารออีเวนต์บีกันดีกว่า อัพเกรด ผึ้งที่ดีกว่าเดิม ผึ้งที่ดีกว่าเดิม เอ้ย rare egg ขาย เออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเดินผ่านมาทำไม ขอให้มีประตูรั้วขายด้วยเถิด ผมจะได้ซื้อมา แล้วก็ไข่ egg ผมอยากได้ไข่ egg มากเลยอ่ะ bee egg อ่ะ ทำไมไม่มีสักที ประตูขายแล้วซื้อมาก่อน เฮ้ย ขายเฉย เช มาครับเปิดห้าซอง ขอร้อง sunflower มาเถอะหรือไม่ก็ mythic ก็ได้ จากคลิป short เสื้อคนดวงดีโคตรดีมาดูกันว่ารอบนี้ เสื้อคนดวงดี จะให้อะไร รอบแรกอาจจะยังไม่ใช่ มาลุ้นกันที่รอบสอง โอ้ยรอบสองก็ไม่ใช่ เอาลิลลี่ก็ยังดี เอา sunflower มาเถอะ หรือไม่ก็ rainbow seed สักอันก็ได้ อะไรก็ได้ที่ติดที่เป็น rainbow seed ก็ได้ เฮ้ย โอ้ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย pink lily อย่างน้อย mythic ก็มาป่ะ ตัวแชน โดเดโดเดโดเดโดเซนแต่เดน ถึงเวลาแล้ว เก็บของ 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 เก็บของให้หมดทุกคน เก็บของไป เก็บไป ออกมา เก็บไป เก็บไป โอเค อ่ะ อันต่อไป ไป อ่า แล้วก็ อันนี้ทุกคน โอเค เฮ้ย เป็นไปตามแผน แบมบูน ติดสถานะละ แบมบูน้ำหนักสิบกิโลขึ้นไปใช่ไหม เฮ้ย มันมีใครเข้าใครออกเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะ เดี๋ยวสอง สองเลยเหรอ เรียบร้อย ขอดูน้ำหนักหน่อยครับ สี่กิโล เอ้าผิดหวัง ผิดหวังเลย สี่กิโลกับห้ากิโล โอ้ my god ชีวิต พึ่ง ไม่เอาแบมบูนนะ พึ่งมันจะเอาแบมบูนหมด เราต้องรีบเก็บแบมบูน เก็บแบมบูนทิ้งให้หมดเลย เก็บแบมบูนทิ้งด่วนๆ เก็บแบมบูนทิ้งเกมมิ่งอะ โอเคทุกคน ได้ละ เดี๋ยวผมขอ search ก่อน อ่า โอเค ล็อกของน้ำผึ้งไปหมดแล้ว ขายหมดที่เหลือ ไป อ่ะ ไปครับตรงต่อ ตรงไปต่อเลย มาตรงนี้เสร็จ ทำอย่างไรครับ ปลดล็อก แล้วก็ใส่เข้าไป ปวบ ใส่เข้าไป เฮ้ย อ๋อ ลืมปลดล็อก ไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เครื่องปั่น ปึ๊บ เห็นไหม สามสิบวิทุกคน เร็วขึ้นเยอะเลย ก็นี่นะครับ ก็เป็นทั้งหมด ของอีเวนต์นี้นั่นเอง ที่ถูกปรับใหม่มานะ โอ้ย อย่าบังครับ อย่าบังครับ เออ แชะ เรียบร้อย อ้าว เดี๋ยว ต้องไปดูภาพด้วย นี่การจับภาพ อ๋อ โอเค ดูตรงนี้มันอาจจะกราฟิกต่ำๆหน่อยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยโคตรเจ๋ง